ไอ้นี่อยู่สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สุนทรีนะครับผมที่พักหลักร้อยที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ ราคาถ้าเป็นวันเสาร์อยู่ที่อ่าแปดร้อยบาทนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม เข้ามาจากถนนตรงนี้นิดเดียวนะครับเดินไปอ่าเจ๊กเปียะไปอะไรได้นะครับผมสวัสดีครับพี่อาทิตย์ใช่ไหมครับผมเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อ่าที่พักที่นี่นี่อ่าปกตินี่คนไทยมาพักเยอะไหมครับพี่
ก็แล้วแต่ช่วงครับถ้าเป็นช่วง
อ๋อ
high season ก็จะเป็นฝรั่งเยอะ
เป็นฝรั่งเยอะใช่ไหมครับอืม
ถ้าช่วงปิดเทอมอะไรนี้เสาร์อาทิตย์วันหยุดก็คนไทยเยอะ
อ๋อแล้วทำไมพี่ถึงไม่ลง Agoda ครับราคาที่พักก็ถูกอย่างนี้
อ่าเคยเคยลงฮะเคยลงแต่เอ่อ
ครับ
เหมือนกับเขาเขาเก็บเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อเขาเก็บเปอร์เซ็นต์เยอะใช่ไหมครับ
ใช่เขาเก็บเปอร์เซ็นต์เยอะ
อื มก็เลยเอาออกจาก Agoda ก็เลยทำแบบว่าขายที่พักเองใช่ไหมครับผม
ดีกว่า
ถือว่าที่พักสะอาดนะครับแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากครับผมไปพักอยู่ชั้นสามนะครับด้านบนฝั่งนู้นนะครับพี่เขาจัดให้ ฝั่งนู้นค่อนข้างวิวโอเคเลยนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่อาทิตย์มากนะครับสวัสดีครับ